หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ Concealer Sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
คู่จิ้นอะไรนี้มาแรงกว่าอีกอยากให้เป็นแฟนกันอะไรนี้มากกว่าอีก
เออ
ผมก็เลยคิดว่ามันคงจะไม่ซีเรียสอะไรแล้ว ผมว่าถ้าเกิดผมมีผมก็บอกอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้นะฮะ
สถานะโสดครับ ตอนนี้
ถามเรื่องงานพรีเซนเตอร์ครับอาเล็กเห็นว่า
ครับ
up ราคาขึ้น
อัพราคาเหรอฮะ
ใช่ครับ
ผมเรื่องราคาอะไรพวกเนี้ยค่าตัวผมเป็นคนไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
อืม
คือผมเหมือนแบบตื่นมายังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะวันนี้ต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ย
เออ
คือแบบตั้งใจครับเอ้ยทำไมวันนี้ตื่น6 โมงเอ้ยวันนี้ทำอะไร ยังจำไม่ได้อยู่เลยอะไรบางที ก็ส่วนใหญ่พวกค่าตัวคุยกับผู้จัดการผมอยู่แล้ว
พี่กรณ์มีบอกบ้างไหมว่าเออพี่จะเพิ่มค่าตัวเรานะอะไรเงี้ยโฆษณาเข้ามาเยอะ
แล้ว ปกติเนี่ยเวลาเรารับงานเราก็จะมีปรึกษากันบ้าง แต่ว่าก็ผมว่ามันก็ตามเขาเรียกว่าตามความเหมาะสมมากกว่าอยู่แล้ว ส่วนเรื่องอัพค่าตรงค่าตัวผมว่าไม่น่าใช่
อืมพรีเซนเตอร์ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ตอนนี้มี 4 ตัวฮะ
อืมแล้วที่ดีลกันไว้อีกมีกี่ตัว
ครับ ก็ยังมีคุยๆอยู่แต่ว่าก็ยังไม่สรุปอะไรมากยังไม่ได้สรุปอะไรออกมา
อืม
ไม่ฮอตหรอกฮะ
อืม
ฮอตมากตอนนี้
โอเคโอเคนะครับครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขึ้นไปนะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว